สวัสดีครับ ผมดิว Scalperman นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปใช้เครื่องมือ GoldHunter นะครับ ควบคู่กับเครื่องมือ SDMean เพื่อใช้ในการเทรดสั้นนะครับ วันนี้เราจะเทรดสั้นกันนะครับ ที่ Time Frame หนึ่ง นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สอง เครื่องมือตัวนี้นะครับ จะใช้เทรดสั้นยังไงนะครับ อ่าก็อย่างแรกนะครับ เพื่อนๆเปิดกราฟนะครับ ตั้งค่าไปที่ หนึ่ง นาทีนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดใช้ Indicator นะครับ ของผมอยู่ตรงที่ผู้ผู้ได้รับเชิญนะครับ ก็กด อี เอฟ Distance Mean นะครับ หรือ SD Mean นั่นเอง แล้วก็กดใช้ GoldHunter นะครับ โอเค เมื่อเปิดกราฟขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรานะครับไปดูตรงที่ SD Mean นะครับ ซึ่ง SD Mean เนี่ยก็จะมีเส้นหลายสีนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเส้นสีเหลือง สีเขียวนะครับ สีส้ม สีแดงนะครับ แล้วก็สีม่วง จุดที่เราจะโฟกัสกันเนี่ยก็คือเส้นสีส้มนะครับ กับเส้นสีแดง เมื่อกราฟนะครับวิ่งขึ้นไปแตะเส้นสีส้มนะครับ หรือว่าเส้นสีแดงเนี่ยเราจะออกออเดอร์กันนะครับ พร้อมกับถ้ามีสัญญาณของ GoldHunter บอกด้วยนะครับ เราก็จะกดออกออเดอร์ทันทีเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็อย่างตัวอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการวิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปแล้วก็แตะเกือบแตะนะครับ เกือบแตะเส้นสีส้ม แต่ว่าเกิดสัญญาณของ GoldHunter ขึ้นมานั่นก็คือสัญญาณ sell นะ บริเวณเส้น border line นะครับ ซึ่งถามว่าออเดอร์นี้ดีไหม ที่จริงใจผมนะครับ อยากที่จะให้แตะเส้นสีส้มเลย พร้อมกับให้มันกราฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปเพื่อเลยเส้น border line นะครับ ก็จะดีที่สุด แต่ว่าออเดอร์เนี้ยก็สามารถ sell ลงมาได้นะครับ เพราะว่ามันก็อยู่บริเวณอ่าเส้นเส้นบนสุดของ border line แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ซึ่งตรงนี้เก็บนะครับ ก็ประมาณร้อย ร้อยเก้าสิบจุดนะครับ ซึ่งเก็บสั้นได้ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ใน time frame เอ็ม หนึ่ง นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับก็คือกราฟเนี่ย มีสัญญาณ sell นะครับ พร้อมอยู่นอกเส้น border line นะครับ แล้วก็เส้น SD Mean นะครับ แตะเส้นบริเวณเส้นส้มตรงบริเวณนี้นะครับ อ่า ตรงบริเวณนี้ เราก็สามารถกด sell ลงมาได้ แล้วกราฟนะครับวิ่งไปนอกเส้น border line ของ GoldHunter ด้วย แล้วมีสัญญาณ sell ลงมาด้วย อย่างนี้ถือว่า work เลยนะครับ ก็สามารถกด sell ลงมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ากี่จุดเนาะ ถ้าจุดกลางเนี่ย ก็ประมาณ ตรงนี้ประมาณ สี่ร้อย จุดได้เลยนะครับ แต่ถ้าลงมาต่อได้เนี่ยถึง border line เส้นด้านล่างนะครับของ GoldHunter เนี่ย ก็เก็บไปที่ เจ็ดร้อย จุดได้เลยครับ อันนี้ เอ็ม หนึ่ง นะเนี่ย อ่ะอย่างตรงนี้นะครับ ก็กราฟเนี่ย อย่างตรงนี้เราไม่นับนะครับ เพราะอยู่ตรงกลาง ออเดอร์ที่อยู่ในเส้น border line เราจะไม่นับทั้งหมดเลยเนาะ อย่างบริเวณตรงนี้นะครับ ก็กราฟยังไม่ได้แตะเส้นสีส้มก็ไม่เล่นนะครับ อ่า อย่างออเดอร์นี้นะครับ กราฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปแตะเส้นสีส้มด้วย พร้อมกับขึ้นไปแตะนะครับ เกือบแตะเส้นสีแดง แต่แตะเส้นเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ ยังไม่มีออเดอร์เกิดขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับ เราก็ยังไม่เล่นเนาะ จนมันแตะเส้นสีแดง เอ้ย ยังไม่แตะเส้นสีแดง แต่ว่าขึ้นไปเกือบแตะ ก็ยังไม่มีออเดอร์ตรงนี้ ก็ยังไม่ออกนะครับ แต่เมื่อบริเวณนี้นะครับ มันเกิดสัญญาณของ GoldHunter ขึ้นมาก็คือเป็นสัญญาณ sell บริเวณเส้นเส้นบนของอ่าเส้นบนไลน์นะครับ พร้อมกับแตะเส้นบริเวณอยู่บริเวณเส้นสีส้มนะครับ ก็สามารถที่จะ sell ลงมาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมวัดนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ซึ่งเก็บสั้นอย่างนี้เก็บไปเรื่อยๆผมว่า work นะครับ ตรงนี้นะครับ กราฟวิ่งขึ้นไปนะครับ แตะเส้นสีส้มของ SD Mean นะครับ แต่แต่ว่ายังไม่เกิดสัญญาณนะครับ ก็ยังยังไม่ต้องเล่นนะครับ กราฟวิ่งไปเรื่อยนะครับ เกิดสัญญาณ GoldHunter บริเวณนี้นะครับ แตะเส้นสีส้มนะครับ ก็สามารถ sell ลงมาได้นะครับ เส้นกลางนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดเนาะ border line เส้นกลาง ที พี แรก ส่วน ที พี ที่สองเนี่ยก็ประมาณเส้นเส้นล่างสุดของ border line นะครับ ก็ประมาณ สองร้อยสามสิบ จุด อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ คืออ่าสองอย่างนี้นะครับ ในการเล่น Time frame หนึ่ง นาที กับการใช้ GoldHunter แล้วก็ SD Mean นะครับ คือเราสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่มีเวลาในการเทรดเนาะ เพราะว่ากราฟหนึ่งนาทีเนี่ยมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้แหละครับ ประมาณร้อยสองร้อยจุดสามร้อยจุดอย่างเงี้ยครับ ได้สามารถปิดได้ภายในวันนะครับอ่าอย่างตรงนี้นะครับ เกิดสัญญาณ sell ก็จริง แต่ว่าเส้นของ SD Mean นะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปแตะเส้นสีส้มก็ไม่เล่นนะครับ หรืออย่างกรณีนี้นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะออกออเดอร์นะครับ โดยการที่เราอ้างอิงจาก SD Mean เนี่ยก็สามารถออกได้จากออเดอร์บริเวณประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยสัญญาณ buy ของ GoldHunter ก็จริงนะครับ แต่ว่าอ่าของเส้น SD Mean เนี่ยยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้มาแตะเส้นส้มใช่ไหมครับ เราก็อาจจะไม่ได้ออก แต่ว่าพอกราฟมันวิ่งไปเรื่อยเนี่ยวิ่งไปเรื่อยแล้ว SD Mean ดันมาติดอ่ามาแตะเส้นส้มใช่ไหมครับ แต่ไม่มีสัญญาณของ GoldHunter อย่างนี้ก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็สามารถออกได้นะครับ เราก็อาจจะใช้เส้นอ่า border line ของ GoldHunter เนี่ยเส้นกลางในการเก็บ ที พี นะครับ ที พี จุดแรกก็ สองร้อย จุดเนาะ แต่ละคนถือได้ก็ สามร้อย จุดเก็บได้นะครับอ่าอย่างนี้แตะแตะเส้นสีส้มก็เราอยู่นอกบริเวณเส้นนอก border line นะครับของ GoldHunter ก็สามารถ buy ขึ้นไปได้นะครับอ่าอย่างนี้มีเกิดสัญญาณ sell นะครับ แต่ว่าของ SD Mean เนี่ยก็ยังยังไม่ได้ไปแตะเส้นส้มนะครับ ผมก็ยังไม่เล่นนะครับอ่าอย่างตัวอย่างนี้นะครับก็ มีสัญญาณ sell ของ GoldHunter นะครับ อยู่นอกเส้น border line ทั้ง สาม เส้นนะครับ พร้อมกับนะครับ พร้อมกับ SD Mean เนี่ยแตะบริเวณประมาณเส้นสีส้มนะครับ มีสัญญาณขึ้นมาด้วยพร้อมกับอยู่นอกเส้น border line ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณเส้นของเส้นสีส้มด้วย อย่างนี้เราก็สามารถ sell ลงมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็สามารถเก็บสั้นนะครับ ได้ที่ สองร้อย จุด ที พี เนี่ยก็เป็นเส้นกลางนะครับ ที พี เส้นกลางนะครับ แต่ถ้าบางคนเนี่ยสามารถที่จะถือได้ต่อนะครับ ก็สามารถถือได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อย เพราะว่าให้กราฟมันวิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มาแตะเส้นอ่าเส้น border line เส้นล่างสุดนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย จุดเนาะโอเคครับเพื่อนๆครับ ก็เทคนิคนี้นะครับ ก็ใช้ได้กับ Time frame หนึ่ง นาทีนะครับ พร้อมกับอ่ามีสัญญาณของ GoldHunter ควบคู่ไปกับ SD Mean นะครับ อยู่นอกเส้น border line ของ GoldHunter เนี่ย ก็สามารถเก็บกำไรนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย จุดได้ในแต่ละวันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาเทรดหรือว่าเวลาเฝ้ากราฟเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้นะครับเผลอๆเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บอ่าหลายๆออเดอร์เนี่ยก็เป็นพันจุดได้เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากให้เพื่อนๆอ่ะกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชมคลิปของผมในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ